ไม่เหลืออะไรให้ใครกินเลย
ใช่ครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยอร่อยครับ
ครับ
ที่นี่ใช่อร่อย
หมดเลย
หมด
ใช่
ทุกอย่าง
นั่นราคาก็ต้องดูเช็คบิลวันนี้
ใช่
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ววันนี้เจอกันตอนดึกๆแบบนี้ด้วยผมอยู่ที่พัฒนาการซอย30และด้านหลังผมนี้เป็นร้านครัวกินเฮง คำว่าอร่อยมันน้อยไป วันนี้กินคนเดียวคงไม่สนุกเดี๋ยวเชิญคุณช้างมาหน่อยพิธีกรรับเชิญวันนี้
สวัสดีครับ ครับ
มาเพื่อกิน
ได้อีกแล้ว
ใช่นะวันนี้เรา
คติผมคือกินฟรีมีเกียรติพี่
อยู่ที่พัฒนาการ30แล้วพามากินร้านดังไม่ใช่พี่พามานะ พี่ไม่ได้เกี่ยวข้องพี่ไม่มีคนพามา
ใคร อ้าวแล้วมาไงเนี่ย อ๋อใครอ่ะอยากรู้จักใครรู้จัก
แนะนำมา อ่ะขอเชิญพี่ออฟหน่อยพี่ออฟมาครับสวัสดีครับพี่ออฟครับ
สวัสดีครับ
ไมค์พี่ออฟหน่อยครับ ให้ไมค์พี่ออฟหน่อย
ครับผมครับผม
ร้านนี้มันยังไงพี่ออฟถึงชวนเรามาชิมโชว์ที่นี่เนี่ย
คือร้านนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ ผมเป็นคนฝั่งธนนะครับ
ครับ
ผมก็มาอยู่ที่นี่ประมาณนัก
ฝั่งทนแล้วมากินอะไรที่นี่
ก็ ร้านนี้มีความอร่อยมาก
โอ้โห
แล้วก็รสชาติของปลากระพง ทอดน้ำปลาเนี่ย ผมได้ชิมแล้ว
เป็นไงพี่
มันถึงรสชาติ
โอ้ถึงเลยเหรอพี่
ถึงรสชาติ
อร่อยมันน้อยไป
อร่อยแต่ว่าน้อยไป จริงๆยังมีอีกนะ ไอ้หอยจ้อเนี่ย ผมถือว่าเป็น ทีเด็ดของที่นี่เลย
เดี๋ยววันนี้ให้พี่ออฟพาเราไปชิมโชว์ข้างในหน่อย
ได้เลยได้เลยเลย
เชิญครับไปตามไปพี่ออฟตามพี่ออฟไป
ครับผมครับผม เชิญเลยครับ สวัสดีหมี
อ้าวพี่ออฟสวัสดีครับผมมาไงวันนี้
ก็มากิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวออฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่จอนสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาหารที่ร้านที่มันอร่อยมาก
ได้
วันนี้ก็พามากินที่ร้านกินเฮงเขาบอกว่าร้านกินเฮงกินฟรีผมก็เลยมา
เอางี้ มา <laughs> กินแล้วเฮงกินแล้วรวยครับร้านนี้
ก็คือ
เอาอย่างนี้นั่งคุยกันก่อนคุณจอนพี่ออฟเดี๋ยวไปนั่งข้างหน้าร้านกันดีกว่าเย็นๆสบายๆ
ได้ได้เลยน้องรักได้ได้ไอ้จอนเชิญด้วยเชิญด้วยเชิญด้วยเชิญครับเชิญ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 
ครับ พี่จอนเชิญพี่จอนเชิญ
โต๊ะไหนโต๊ะนี้ก็กินกันหมด
เชิญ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 
โต๊ะนี้ดีกว่าโต๊ะนั้นไม่ใช่
เลย
<laughs> เชิญครับเชิญครับ
ได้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 
ครับ เดี๋ยว
สรุปนี่พี่หมีนะครับเดี๋ยวแนะนำก่อนครับ
เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านชื่อพี่หมี
อ่ะ
ชื่อพี่หมี
สวัสดีครับพี่จอนสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ ร้านพี่นี่ขายกล้วยแขกไม่ได้ขายอาหาร
โอ้ยไม่ใช่ขายอาหารนี่เป็นหลักเลยกล้วยแขกเสริม
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อ๋อ
อันนี้เจ๋งกล้วยทอดเจ๋งชื่อเล่นผม
อ๋อชื่อเจ๋งอ๋อชื่อเจ๋ง
ครับผมชื่อเจ๋ง ครับ
เหมือนนักเลงนะชื่อเจ๋ง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
<laughs> ใจดีใจดีครับ
เจ๋งกล้วยทอดนะ
โอเค
ไม่ใช่เจ๋งเลสซิส
ใช่ทีนี้ร้านเนี่ยอยู่ตรงที่ไหน
พัฒนาการ30ครับเข้ามาในซอยก็ประมาณ 400-500 เมตรอยู่ซ้ายมือ ครับ
เปิดมากี่ปีแล้วพี่
มาโดดเด่นตรงนี้ผมใช้เวลามาปีนี้ปีที่3 ครับ
ใช้เวลาปีนี้ปีที่3
ใช่แต่เจอโควิดไป2 ปีคุณจรเหนื่อยมาก
ครับ ยอดขายตก
<laughs> ยอดขายตกเพิ่งมาฟื้นนะช่วงนี้ครับ
ยอดขายตก
ครับ
เอาแล้วช่วงโควิดนี่พี่ทำยังไงเนี่ย
ก็สู้ชีวิตไปเอาทุกอย่างผลไม้ทุเรียน
ครับ
แตงโมส้มโออะไรขายหมดทุกอย่าง
ครับ
โอ
ครับพยายาม้ดิ้นรนเพื่อให้มันอยู่รอด ครับมาถึงตอนนี้ก็ถือว่า ลูกค้ากลับมาประมาณ 80% นะ 70% นะก็ประมาณนี้
เขาว่ากันว่าเนี่ยร้านกินเฮงเนี่ย โอ้โหมีคนดังแวะเวียนกันมา เยอะแยะในเพจเนี่ยผมเนี่ย
ก็ มีบ้างครับผมพอมีบ้างจะเป็นนักการเมืองจะเป็นดารานักร้อง
ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เข้ามาเขาติดใจอะไรของที่นี่
ถ้าชอบเลยตอนนี้ไฮไลท์ผมเลยกระพงปลากระพง
กระพง
ผมจัดโปรตัวใหญ่ๆเดี๋ยวคุณจรจะได้เห็นเดี๋ยวก่อน
จัดโปรด้วย
จัดโปรเหลือตัว179 บาท
ถูกต้องผมกินมาแล้วครับ
<laughs> ครับ
อ๋อ179 บาท
ใช่แล้วก็มีจะเป็นพวกปูผัดผงกะหรี่
ครับ
ผัดชาปลาคังนี่ตัวไหนไม่สั่งนี่ถือว่ามาไม่ถึงกินเอง
ครับ อ๋อต้องกินปลาคัง
อร่อยจริงๆ
ต้องกินระฆัง
ปลาคังอร่อยมากที่นี่ครับผม
ปลาคังอร่อยมากนะครับ
โอ้นี้
ครับ
ครับ
ต้องโดนซะหน่อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เปิด จริงๆที่เนี่ยมันเปิดกี่โมงหรืออะไรยังไงพี่
เวลาเปิดตอนนี้ผมจะอยู่ที่ 11 นาฬิกาก็5 โมงเช้าเลิกตอนนี้ปิดครัวประมาณแค่5
ครับ
ทุ่มก่อนเดี๋ยวหลังปีใหม่ จะตี 2ตี 3เหมือนเดิม
อ๋อจริงๆเป็นร้าน
ครับ
อ๋อ
ขายดึกนะ
ขายดึกครับขายดึกตี 2ตี
ขายดึก
3
อ๋อ
ครับ
อืม
เป็นร้าน
ก็
คือ
ขายดึก
เดี๋ยวขอเวลาช่วงนี้ก่อนแค่ตี
ขายดึก
2ตี 3แค่5 ทุ่มก่อน ครับ
ปลาที่นี่ต้องเอาตรงๆสดแน่นอนไม่ต้องห่วง
สดทุกอย่างของเราใหม่สดวันต่อวันอันไหนไม่ดีบอกเฮียเลยเฮียรับผิดชอบให้ครับ
อ่า
อืม
รับประกันมาที่นี่คำว่าอร่อยมันน้อยไป
โอ
สโลแกนอ๋อมันน้อยไป
<laughs> ครับ
ถูกต้อง
ไป
คำว่าอร่อยมันน้อยไป
เดี๋ยวจะไปถึงเรื่องอาหารมาถึงเรื่องไอ้กล้วยแขกเนี่ย
กล้วยแขกนี่เลยครับ
มัน
กล้วยแขก
เป็นยังไงถึงไปขายกล้วยแขกอะไรยังไงเนี่ย
มันเริ่มจากว่าช่วงโควิดเราไม่มีอะไรรายได้มันไม่มีก็พยายามคิดหาว่าเฮ้ยจะทำไงดีลูกน้องก็ว่างอ้าวกล้วยทอดนี่แหละกินได้ทุกคน20 30ซื้อกันได้สบายๆเบาๆ
อ่า
ครับมาก็ผลตอบรับก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ เอาสูตรมาจากไหนพี่หรือว่าทำเองคิดเองหมด
ครูพักรักจำอย่างเดียวเลย
โอ้ใช้ได้นะ
ครับ
ไม่ได้นะ
ใช้ได้
ใช่ใช่
ครูพักรักจำ
น้องคนนี้เป็นคนที่ว่า
ครับผม
คิดแล้วทำ
ครับ
ใช่ผมจะ คิดแล้วทำเลยคิดแล้วไม่รอนิสัยผม
ฉะนั้นกล้วยแขกก็เป็นอีกหนึ่งทางออก
อีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกันครับ
ในช่วงยุคโควิด
ใช่ครับตอนนี้ปรับตัวอย่างเดียว
ผมเอางี้ผมอยากให้พี่หมีฝากหน่อยนิดนึงไอ้พวกที่ไม่ทำมาหากินแล้วแบบว่า
ได้ โอ้โห
หาที่เนี่ยขนาดเขาเป็นอย่างนี้ก็ยังต้องกล้วยแขกด้วยเลย
ครับ ทุกอย่างต้องสู้ รับรองถ้าเราไม่สู้ไม่มีใครให้เรา อย่าไปคิดว่าของต้องได้มาง่ายๆได้มาฟรีๆมันไม่มี
ครับ
ครับทุกอย่างต้องแลกมาจากหยาดเหงื่อแรงงานอย่างเดียว สู้ครับแล้วรอดเชื่อผมถ้าไม่สู้ไม่รอด
ใครจะไปรู้ว่าเจ้าของร้านอย่างนี้นะพี่อ๊อฟ
ครับ
ใช่
ยังมาขายกล้วยแขกเลย
ใช่ ครับผม
คือช่วงโควิดนะเขาแจกข้าว
แจกข้าวด้วย
แจกข้าวด้วย
แจกเสื้อ
ครับมีครับ
แจกกางเกงแจกทุกอย่างแจกให้คนในครอบครัวนี้ในครอบครัวของพัฒนาการ
ครับ
ครับ
โอ้
ทุกคนเขาแจกตลอดนะครับ
ดีครับ
ติดนี้ ลองติดตามใน เพจร้านกินเฮงได้ครับกินเฮง
ถูกต้องเดี๋ยวขึ้นไปที่หน้าจอ
ครับ
ขึ้นที่หน้าจอเพจกินเฮง
กินเฮงข้าวต้มบาทเดียวพัฒนาการ30ครับผม
เดี๋ยวเรากลับมาที่อาหารนิดหนึ่งร้านที่เปิดอยู่ตรงนี้กี่ปีนะเมื่อกี้พี่หมีบอก
ลอง search ดู เข้าปีที่3ปีนี้ครับ
เพิ่งเปิด3 ปีหรือเปิดมาก่อนหน้านี้อีก
ก่อนหน้านี้ผมเปิดมาที่เก่า9ปี
9 ปี
9 ปี
ใช่ครับ
9 แล้วก็ปี3ก็เป็น12
พอดีว่า ใช่
มีอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
ต่อการดำเนินการในธุรกิจ
ตอนนั้นอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ประมาณ5 กิโลพัฒนาการ78 ครับ
มีลูกค้าหลงไปที่นู่นมีอยู่ไหม
ก็ช่วงแรกๆมีครับแต่เราก็บอกเขาบอกทุกอย่างก็เริ่มให้กลับมาลูกค้าเก่าด้วยลูกค้าฐานใหม่เพิ่มเข้ามา
ครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ น่าพอใจครับ
ครับฉะนั้นจะมากินเฮงมีที่เดียวมีสาขาเดียว
สาขาเดียวที่นี่ที่เดียวครับพัฒนาการ30แวะมาเลยครับกินเองข้าวต้มบาทเดียวถ้วยดึงบาทเดียวจริงๆ
แวะมา ข้าวต้ม บาทเดียวจริง
บาทเดียวจริงๆครับ
11 โมงเนี่ยเปิดตั้งแต่11 โมงแล้ว
11 โมงสั่งได้เลยทุกอย่างมีพร้อมหมดครับ ปิดครัว5 ทุ่มครับตอนนี้แต่เดี๋ยวหลังปีใหม่จะตี 2ตี 3เหมือนเดิม
อาหารที่นี่ signature คืออะไรพี่
นี่เลยกระพงน้ำปลาอย่างหนึ่ง
เล่ามา
ครับอันนี้มาต้องสั่งตัวใหญ่มากปลากระพงเราใช้ปลาสดๆไซส์ไม่มีต่ำกว่า8 ขีดครับ
ครับ
ทอดใหม่ๆตัวต่อตัว
ครับ
ครับแล้วก็จะเป็นพวกปูผัดผงกะหรี่หมึกผัดผงกะหรี่
ชอบไปปูผัดผมก็ดี
อันนี้ต้องสั่ง
ชอบเลยขอทีเลย
ครับ อันนี้ต้องสั่งครับ
ครับฉะนั้นก็ปลาที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องปลา
ขึ้นชื่อครับ
สดแน่นอน
สดแน่ๆรับรอง
ครับ
แล้วก็ ขออีกสัก2 อย่างที่พลาดไม่ได้กุ้ยช่ายขาวเต้าหู้หมูกรอบที่นี่อร่อยมาก
โอ
อ๋อ
ค้รับทานกับข้าวต้มนี่สุดยอดรับรองไม่ผิดหวังครับ
นี่ของชอบผมเลยเนี่ย
ของชอบเลยเดี๋ยวจัดให้เฮีย
ฉะนั้น คนที่อยู่ดูคลิปเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในละแวกพัฒนาการหรือจะละแวกไหนมากินเฮงอยู่
ใช่
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
พัฒนาการ 30
เออ
และของที่นี่ ไม่แพงรับรองมาถือเงินมา500นี่เต็มโต๊ะ
เพราะว่าพี่ก็เข้าใจในยุคโควิดด้วย
ใช่ใช่ใช่แบ่งกันสามมาสามไปครับ
ใช่ ผมรับประกัน
พอเรายืนคนเดียวมันไปไม่รอดต้องยืนมาพร้อมกัน
ครับ
ครับ
แต่ถ้าใครมีตังค์นะมาบอกหมีคนนี้เลย
อาทัก
เออ
ว่าวันนี้ผมไม่มีตังค์
มาเลยบอกได้
หมีจัดให้
ครับกินข้าวได้เลยทุกอย่างฟรี
กินข้าวได้แล้วก็รีบออกไปซะ
ครับ เอ้ย
เอาโอเคหยอกหยอกหยอกทีนี้
ครับ
ผมขอลองกล้วยแขกหน่อยได้ไหม
มาเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เจ๊เดี๋ยวรบกวนเชิญเจ๊ครับ
ขออนุญาต
ทีมงานขอกล้วยแขกหน่อยครับ
เจ๊
ขออนุญาตเป็นซอสหน่อยครับซอ
อันนี้
ขอกล้วยแขก
ขออนุญาตครับซอครับซอครับ
ขอกล้วยแขกผมหน่อยครับ
ครับ
ผมอยากรู้ว่ากล้วยแขกเนี่ย ทีนี้กล้วยแขกขายมากี่ปีแล้วพี่
กล้วยแขกเพิ่งเริ่มตอนโควิดเองช่วงไม่กี่
กลางวันก็ขายอยู่
ออกกลางวันขายครับทอดในกลางวันเลยครับ เอา หนิงหนิงเอาจานใส่จานมาดีกว่าใส่จานดีกว่า
ทีนี้ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ย เดี๋ยวให้พี่หมีพูดนิดนึงในสภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยร้านก็อยู่ไม่ได้
ใช่
เศรษฐกิจก็แย่
อืม
ร้านก็อยู่ไม่ได้ ค่าใช้จ่ายก็เพียบ
เอาอย่างนี้
ใช่ใช่ถูกต้อง
ทางออกมันคืออะไรพี่หมี
เออ
ทางออกถ้าสำหรับผมตอนนี้คือ ถ้าลำพังตอนนี้คือบอกตรงๆแบบไม่อายนะเงินทุนที่เรามีอยู่แล้วก็ ใช้คำว่าหมดสำหรับโควิดแล้วพยายามสู้สู้สู้ตรงไหนมีรายได้เราต้องคิดพยายามคิดหาทางออกมา อย่างเช่นกล้วยแขกเราเพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ
สามารถจะทำยังไงให้ดึงลูกค้ากลับมาเราก็ต้องคิด ครับ ทุกอย่างอย่างเดียวคือเราต้องสู้แล้วก็อย่างเดียว อย่าทิ้งอันไหนที่เราทำได้ช่วยได้เราต้องช่วยคนอื่นด้วยในภาวะอย่างนี้
เห็นใจ
ต้องเห็นใจคน
เห็นใจผู้ประกอบ
เห็นใจ
อื่น
การ
เข้าใจคนอื่นด้วยกันครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะพี่หมี
ใช่
แย่
ครับ
แย่แย่ไหมฮะ
แย่ครับ
<laughs> ฉะนั้นเนี่ย เราต้องสู้
ใช้
เพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ใช่แล้วเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เราต้องก้าวคู่ไปกับมันตอนนี้โควิด อย่าให้โควิดนำหน้าเราเราต้องนำหน้าโควิดเอาไว้
อืม
ครับ
พนักงานก็ยังอยู่
อยู่ต้องอยู่
เลี้ยงดูทุกคน
พ่อครัว
เวลา
อยู่ทุกคนเลยเหรอ
เลี้ยงดูทุกคน
คุณจานกล้วยลองชิมกล้วยชิมกล้วยชิมกล้วยก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปชิม อันนี้ อาหารเบาๆก่อน
อันนี้เป็นกล้วยแขก
ครับ
คนแขกไหม
ผม
ไม่ได้ไม่ใช่กล้วยแขก
ก็ กินไม่ได้คนไทย
ครับ
เป็นไงคุณจร
แล้วขอถาม
คุณจรว่าเป็นไง
เรื่องไอเดีย เรื่องไอเดียในการออกแบบร้านได้ไหมครับผมว่าไอเดียตักตกแต่งเนี่ยผมว่าสวยใช้ได้เหมือนกันนะไอเดียแรงบันดาลใจนี่มาจากไหนครับ
ครับ อ๋อผมตัวผมจะชอบอะไรที่แบบ ไม่รู้แก่หรือเปล่านะจะชอบอะไรที่แบบโบราณโบราณเนี่ยสมัยก่อนเราชอบเห็นเฮ้ยตู้ไม้อย่างนี้เขาจะใช้กัน
อืม
ผมก็สั่งเอาตู้ไม้มาเลยครับ ตู้ไม้มารถเข็นเนี่ยรถคันเก่าแต่สมัยยังไม่มีอะไรจนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับ
ดีครับ
มา
อันนี้
แต่สักวันเราต้องมีนะ
เอามัน ดัดแปลงใช่ใช่ใช่
เพราะเราเด็ก วัดนางชี
<laughs>
โอเคทีนี้ กล้วยแขกนี่ก็ ถือว่าเป็นรายได้เสริม
ของทางรายได้เสริมครับ
แต่อาหารหลักเนี่ยถ้าใครมากินเฮงเนี่ยกินเฮง
ครับ
ชอบเรียกผิดเป็นกิน
ใช่กินข้าว
กินเฮง ต้องบอกเลยว่าใครพลาดเนี่ย เมื่อกี้ผมมายังเดี๋ยวจะลองชิมอาหารดู
ได้เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเชิญคุณจรทานข้าวด้วยกัน แล้วก็ดูอาหารชิมอาหาร ติด้วยติด้วย
ได้ก่อนจะไปชิมอาหารเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณช้างเนี่ย
ครับ
ไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่นี่
โอเคโอเค
โอเคนะครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวช้างไป
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตสอบถามหน่อยครับพี่ อาหารร้านนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลย
ค่ะ
ยังไม่ได้กินก็รู้แล้วว่าอร่อย
มาประจำหมดไปแล้วหนึ่งชุด แล้วก็สั่งใหม่
อืม
ถามว่าอร่อยไหมก็โอเคอร่อยครับ
ครับผม
แล้วก็สั่งอาหารได้แบบ
เดินทันใจ
ทันใจอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยทุกอย่างเลย
แล้วก็บริการดีมากนะครับ
กลางวันก็มากินด้วย
เที่ยงก็มากิน
เที่ยงก็มากินอ๋อ
กับข้าวอร่อย
อร่อย
อร่อยครับ
เที่ยงเสร็จเย็นก็ต้องมากินต่อเลย
ถูกครับ โอ้แล้วราคาเป็นไงอ่ะ พอรับได้ไหม
มิตรภาพอร่อยมาก
หมดเลย
หมดเลย
ทุกอย่าง
ถ้าราคาก็ต้องดูเช็คบิลวันนี้
อร่อยอร่อย
พี่
รสชาติเป็นไงพี่อาหาร
นี้เลย
นี่ฮะ
ดูจาก
ดูจาก
อะไรอะ
ดูจากจาน
ดูจากจานที่เหลือค่ะ ไม่มีอะไรเหลือเลย
ไม่เหลืออะไรให้ใครกินเลย
ใช่ครับ
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับ ครับโอ้โหอาหารมาเต็มที่แล้วพี่ตอนนี้
ลองชิมลองชิมคุณจอลองชิมดู
ปลาที่นี่มีสองหัวด้วย
โอ้ยตายแล้ว
ใช่ไม่ใช่หัวปลาไหมเนี่ย
อีกด้านหนึ่ง
คือมันหัวซ้ายกับหัวขวา
อ๋อ
อันนี้เป็นกระพงสามรสเดี๋ยวคุณจอลองชิมดู
นี่ไข่เจียวอะไรครับ
ไข่เจียวกรอบครับที่นี่อร่อยอย่างเดียวรับรอง อันนี้เมนูที่ลูกค้าชอบสั่งกันมาก
จริงป่ะเนี่ย
จริงๆจริงๆคุณจอลองชิมดู
เล่นเลยครับ
ครับ
ขอลอง
ชิมดูลองชิมดู
ไข่เจียวกรอบ
ไข่เจียวกรอบ
มูมามแล้วเนี่ย
แต่จริงๆแล้วคุณก็มุมมาอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไฮไลท์ของที่ร้าน แนะนำครับ กุ้งปลาหมึกผัดผงกะหรี่ครับปกติคุณจรชอบของทะเลอยู่แล้วนะซีฟู้ด
กินครับกินทะเล
ได้ครับ ทะเลแต่ไม่เค็มนะที่นี่
จริงๆเนี่ยผมไปทะเลบ่อย ผมไปกับล็อกมือขวาบ่อย
ใครเอ่ย
น่าจะรู้ <laughs> ล็อกมือขวา
ขอมือขวาหน่อยครับ
อย่าบอกพี่หนุ่ยนะพี่หนุ่ยอัมพล
ล็อกมือขวาล็อกมือขวา
ไอดอลผมเลยครับไอดอลจริงๆครับ
ผมไปบ่อยเดี๋ยว ผมจะส่งเทปนี้ให้เขาดู
ขอบคุณมากๆเลยยังไงพี่หนุ่ยแวะมาทานข้าวนะครับครับผมกินเฮงขอเชิญครับพี่หนุ่ยผมไอดอล50 ปีแล้วปีนี้ยังไม่เคยเจอพี่หนุ่ยสักครั้งเลย ครับอยากเจอมาก
ขออนุญาตเรียนเชิญพี่หนุ่ยนะครับ
ครับ
มากันเองผม
หนุ่ย
แอตตรา2 เข็มคู่แล้วขออนุญาตถอดแมสนะ
ครับ
ครับเผื่อ
เฮ้ยปลาเนื้อแน่นมากเลยนะ
จะได้ชิมด้วย ที่นี่ ไม่สดไม่ให้กินเฮง
เนื้อแน่นมากนี่
ครับขอ อนุญาตคุยนิดนึง
และนี่คือ signature เลยเหรอ
ครับผม
กะหรี่นี่นะ
ใช่ครับ
อันนี้ใครเป็นแม่ครัวหรือพ่อครัวครับ
เอา แม่ครัวผมจะมีภรรยาผมด้วยคอยช่วยดู
ครับขออนุญาตเรียนเชิญหน่อยครับ
อ๋อเป็นคนทำเหรอ
ใช่ใช่คอยอยู่ในครัวด้วย
ซอครับขออนุญาตเรียนเชิญซอหน่อยครับ ซอครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญหน่อยครับ
อ๋อนี่เป็นส่วนใหญ่ภรรยาพี่เป็นคน
ใช่ครับแล้วก็
เป็นคนปรุงเลยครับ
มีกุ๊กอยู่อีก2 คนครับผมทั้งหมดก็3 คนกุ๊กทั้งหมดครับรวมภรรยาด้วย
เฮ้ยอร่อย อันนี้อร่อย
ใช่ไหม
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับผม
แต่ผมชอบอันเนี้ยพี่อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ
อันนี้ผมว่าหาทานยากสำหรับกรุงเทพ
แนะนำด่วน
ถ้าที่สกลที่พลยังคำเขาเรียกว่าส้มตีนวัวแต่เราใช้คำว่าอุ้งตีนวัวจะเข้าใจง่ายกว่า เป็นเอ็นของวัวช่วงเท้าของเขาครับนำมายำสุดยอด
เป็นอุ้งตีนวัว
อุ้งตีนวัวครับอันนี้ของดีจากพลยังคำครับ พอดีผมขึ้นลงสกลบ่อยก็เลยมีติดมาขายที่นี่ด้วย
อันนี้คือ ตีนเขาเหรอครับ
นี่แหละครับผม
ตีนงัวนะครับ
ลองชิมคุณจาลองชิม
อันนี้คือตีนวัวเขาเลยนะ
นี่แหละครับครับผม
ครับไม่ใช่ตีนกู
เขาจะเคืองไหมเนี่ยเราไปกินตีนเขาเนี่ย
โอ้
มีหน้าพี่ผมชอบกินมากชอบกินตีน
อร่อยไหม เอา present หน่อย
เฮ้ยมันดึงๆนะ
พี่
มันจะดึงๆกรึบๆเลยมากรุงเทพผมว่าน้อยที่จะมีขาย
ดึง
มีทุกวันไหมเมนูนี้
เมนูมีทุกวันครับตอนนี้ครับผม
ถ้าอร่อยจอนยกนิ้วหน่อย
ช่วงนี้มีทุกวัน ครับ
โอเค เดี๋ยวเราขอกินอาหารตรงนี้ก่อน ก่อนจะส่งท้ายกันไป ฝากบอกไว้ด้วยว่าร้านกินเฮงเนี่ยอยู่ที่พัฒนาการ
30ครับผม
30เดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้ที่หน้าจอเนี่ย
ได้ครับ
ขึ้นเพจไว้นะครับมาไม่ถูกโทรถามได้เบอร์อะไรเบอร์อะไรครับ
ได้ครับโทรมา สั่งจองอาหารล่วงหน้าก่อนได้
เบอร์อะไรครับพี่บอกเลยพี่หมี
020035049 แล้วก็เอาเบอร์มือถือติดไปด้วยครับ
ครับ
0931341356 ครับผมเจ้าของร้านกินเฮงรอต้อนรับอยู่ครับ
โอเค
ครับผม
วันนี้ส่งท้ายไปก่อนนะครับอย่าลืมนะกินเฮงอยู่บนหน้าจอนี้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวขอกินให้อร่อยก่อน
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเชิญคุณจรเลย
ครับวันนี้ขอบคุณพี่หมีขอบคุณพี่อ๊อฟนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับคุณมากขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กินก่อน